สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 12 สิงหา channel ครับ วันนี้มา ชมทุเรียนอีก สวนนะครับที่ผมปลูกไว้ 23 ต้นครับ นี่ครับต้นนี้ ปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ ต้นนี้ปลูกได้ปีหนึ่งต้นเก่าเขาตายครับนี่ปลูกขึ้นใหม่ครับ นี่ครับ ต้นปีหนึ่งนะครับ ผมก็ดูแลเหมือน อีกที่หนึ่งครับ ดูแลเหมือนกันครับใส่ปุ๋ยเหมือนกันครับ ต้นนี้ปีหนึ่งครับได้ปีนึงครับนี่ จะปลูกแถวยาวไหมครับนี่มันรกหน่อยนะครับ นะครับยาวไปนู่นครับ จะไปดูต้น ข้างหน้าอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับอีกต้นนึงครับ แต่ต้นนี้ปลูก เกือบ2 ปีครับต้นนี้ไม่ค่อยเพิ่งโตครับเนี่ยไม่โต มันมีต้นโตต้นไม่โตครับ ไม่ได้ว่าโตทุกต้นนะครับ นี่ครับ2 ปีครับต้นนี้ ไม่ค่อยต้นไม่สมบูรณ์ครับ ตอนซื้อมาไม่สมบูรณ์เขาก็ เป็นประมาณนี้ครับนี่ครับเขาก็เริ่มติดใหม่ครับ นี่ครับ ยอดเขางงครับ สูงประมาณ เมตร 80ได้ครับ ดูต้นนะครับ แต่ต้นนี้2 ปีครับ แถวเนี้ยปลูกต้นนี้2 ปี อายุเท่ากันกับต้นเมื่อกี้นะครับต้นนี้2 ปีก็ โตดีครับ แต่ที่ตรงนี้ที่ไม่ค่อยงามนะครับเหมือน ที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้ครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วปลูกติดบ้านครับอันนี้อยู่สวน นี่ครับ ฝั่งเนี้ยปลูก2 ปี ปลูกที่หลังฝั่งนู้นครับ ก็ดูแลเหมือนกันครับ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมีครับ บวกกับขี้งัวครับขี้งัวก็ ใส่ตอนหน้าแล้งๆครับ ขี้งัวก็ซื้อมาเตรียมไว้หลายกระสอบครับ20-30 กระสอบครับ ต้นไหนไม่ค่อยงามเขาก็ไม่งามครับ อยู่ต้นหนึ่งครับ ผมถ่ายยาวๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้2 ปีเหมือนกัน ย้อนแสงมัน นี่ครับ ตัวนี้ก็ สวยครับ โตดีครับต้นนี้ แต่ ตรงนี้สวนนี้2 ปีครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูโคนครับ นี่กำรอบอยู่ครับ โคนเล็กกว่าจากฝั่งนู้นครับ2 ปี ที่ตรงนี้ไม่ค่อยงามครับ หนึ่งต้นนะครับ ผมก็จะตัดแค่บริเวณรอบๆใต้ต้นครับ ผมไม่ตัดหมด นี่ครับ นี่ก็2 ปีครับ แถวนี้ได้ปลูกใหม่อยู่2 ต้นครับ นี่ครับ ก็ดูแล ตาม รอบใบครับ ถ้าจะให้ดีก็ ใส่เป็นวันก็ได้ครับ 15-20 วันครับใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีด พ่นยา กำจัดเพลี้ยบ้างครับ เดี๋ยวก็มีกินอยู่ครับหนอนกิน สลับกับปุ๋ย สูตร 16 16 บางทีก็ใส่ 15 15 ครับ อันนี้มีก็ใส่นั้นครับ ไม่ต้องไปเร่งเขามากครับ เดี๋ยวเขาก็โตเองครับ ที่แรกผมว่ามันต้นเล็ก พอทำไปทำมามันก็โตเองมันครับ โตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับ 15 วัน 20 วันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวใส่เยอะครับ ใส่ ต้นนี้ประมาณ2 กำมือ ใส่ บริเวณรอบๆทรงพุ่มครับ เนี่ยปลายตกไหนก็ใส่ ออกมาด้านนอกตอนนี้ ใส่รอบๆครับ ไปดูต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับ แถวนี้มันต้นนี้มันตายครับ นี่ให้ปลูกใหม่ นี่เกือบปี ติดแล้วครับ ปลูกใหม่ก็ติดดีครับ ปลูกใหม่ๆตอนปลูกต้องรดน้ำกับทุกวันครับ ถ้าเป็นไม่ได้ต้องรดทุกวัน ทุกๆตอนเช้าปลูกใหม่ๆ แล้วก็ทำร่มให้เขาด้วยครับอันนี้ผมรื้อออกแล้วครับ เอาสแลมมากันให้เขาด้วยปลูกใหม่ ไปดูต้นนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ตัวนี้2 ปีครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยไปใส่เร่งเขามากครับใส่15 วัน 20 วันครั้งครับอย่าไปใส่เยอะเนี่ยมันเขาก็ใหญ่เองครับ พื้นเนี่ยผมก็ใส่รดด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ พื้นก็จะเป็นเขียวๆนี่มันผมตัดหญ้าไม่โดนเขาเนี่ยจะเป็นเขียวๆนะครับ กำไม่หุ้มครับ2 ปีครับ ผ่านไหมครับ จะได้ กินไหมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ อยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สวัสดีครับ